สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้สูตรร้อยมาลัยค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้าวิ่งบน 6 ค่ะ งวดนี้ให้เด่น 2 ค่ะ ต่อมาแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ค่ะ มี 1 9 4 5 9 2 2 5 2 8 0 5 7 2 1 0 4 6 2 2 ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งล่างค่ะ เข้ามา 14 งวดแล้วค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้า 1 ค่ะ งวดนี้ให้เด่น 0 เด่น 2 เด่น 6 เด่น 3 ค่ะ ต่อมาเลขชน 3 สำนักพิมพ์ค่ะ มี 0 2 2 0 0 5 5 0 2 5 5 2 ค่ะ ต่อมาแอดสุดปังค่ะ วิ่งเด่น 8 2 ตัว 5 8 7 8 9 8 3 ตัว 7 9 8 ค่ะ ต่อมาแม่หนุ่ยค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้า 6 1 บนและ 1 7 ล่าง งวดนี้วิ่งให้เด่น 5 เด่น 0 2 ตัว 5 0 5 8 0 8 5 2 0 2 8 2 3 ตัว 8 5 0 2 5 0 2 5 8 ค่ะ ต่อมาเลขกำลังวันค่ะ เซฟไว้ค่ะ ต่อมา 3 ตัวตรงค่ะ มี 1 5 4 1 4 5 1 5 7 1 7 5 2 5 4 2 4 5 2 5 7 2 7 5 6 5 4 6 4 5 6 5 7 6 7 5 ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งล่างค่ะ เข้ามา 18 งวดแล้วค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้า 7 และ 1 ค่ะ งวดนี้ให้เด่น 8 เด่น 2 ค่ะ ต่อมาแอดสุยค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้า 17 ล่างค่ะ งวดนี้มี 9 1 9 4 9 5 4 5 ค่ะ ต่อมาแอดใบหอมค่ะ 2 ตัวบน งวดที่ผ่านมาเข้า 6 1 บนและ 7 1 ล่างค่ะ งวดนี้เซฟไว้ค่ะ ต่อมาแอดใบหอมค่ะ 2 ตัวล่างเซฟไว้ค่ะ ต่อมาโคตรแม่นค่ะ เข้ามา 7 งวดแล้วค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้า 7 1 ล่าง งวดนี้วิ่งให้เด่น 0 เด่น 3 เด่น 5 2 ตัว 1 0 2 0 5 0 8 0 1 3 2 3 5 3 8 3 1 5 2 5 5 5 8 5 ค่ะ ต่อมาแอดเออร์ลาค่ะ วิ่งบนเด่น 9 3 ตัว 0 9 7 4 9 7 2 9 7 2 ตัว 9 7 วิ่งล่างให้เด่น 0 2 ตัวล่าง 0 3 0 7 0 8 ค่ะ ต่อมาเลขกำลังวันค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้า 17 ล่างค่ะ งวดนี้วิ่งให้เด่น 5 เด่น 9 2 ตัว 5 7 9 7 5 6 9 6 5 3 9 3 ค่ะ ต่อมาอาจารย์อรรถพันธ์ค่ะ สุด 3 ตัวเต็งโต๊ดเซฟไว้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ